คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอหัวข้อเรื่องที่ว่า มนุษย์ต่างดาวคงซ่อนตัวจากเรา รู้จักไหมทฤษฎีป่ามืด ทฤษฎีป่ามืด เมื่อจักรวาลกลายเป็นสิ่งที่น่าขนลุกในซีรีส์ 3 Body Problem จาก Netflix ทำให้เราไม่สามารถค้นหาและเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่นอกโลก ข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่ได้สร้างความฉงนให้กับนักดาราศาสตร์มานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว กล่าวโดยย่อคือหากจักรวาลมีอายุเกือบ 14,000 ล้านปี แล้วอารยธรรมระหว่างดวงดาวทั้งหมดอยู่ที่ไหนกัน ทำไมพวกเขาไม่แวะมาทักทายกันบ้างล่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอแนวคิดเพื่อแก้ปัญหาในข้อขัดแย้งดังกล่าวมากมาย แต่ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวไปมากกว่าทฤษฎีป่ามืด ตามสมมุติฐานแล้วเหตุผลที่เราไม่สามารถมองเห็นอารยธรรมต่างดาวเหล่านี้ได้ ก็เพราะพวกเขาทั้งหมดกำลังซ่อนตัวอยู่ อารยธรรมเหล่านั้นต่างเห็นตรงกันว่า การถ่ายทอดตำแหน่งของตนไปยังจักรวาลโดยรอบ หรือห่างไกลออกไปนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง แตกต่างจากมนุษยชาติ ซึ่งได้ส่งสัญญาณวิทยุของเราดังก้องไปทั่วบริเวณกาแล็กซี่ท้องถิ่นของตัวเองมาเป็นเวลานานแล้วนับเป็นความคิดที่น่าหดหู่ แต่กลับได้รับความสนใจมากขึ้น เนื่องจากมีการนำเสนอไว้ในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Three Body Problem ซึ่งเป็นผลงานที่ทาง Netflix ได้ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมไตรภาคของซีซินหลิว แต่แนวคิดนี้สามารถเป็นคำตอบให้กับข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่ในความจริงได้หรือไม่ จากคำตอบทั้งหมดผู้เชี่ยวชาญหลายคนกล่าวว่า สมมุติฐานป่าที่มืดมิดนี้ดูจะมีความถูกต้องน้อยกว่าแนวคิดอื่นๆ เป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ทรงภูมิปัญญาหลายกลุ่ม อาจปกปิดและแอบซ่อนตัวเองได้ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะมีความกลัวในแบบเดียวกัน และหนีจากทุกสิ่งที่อยู่เลยบ้านของพวกเขาออกไป เราไม่เห็นพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้ในวัฒนธรรมบนโลกนี้ด้วยซ้ำ มอยย่า แม็กเทีย นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ นักเขียน และผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องราวพื้นบ้านกล่าว สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ฉลาดบางแห่งอาจมีสมาชิกที่ทำหน้าที่พร้อมเพรียงกัน แต่ก็มักจะมีบุคคลอื่นๆ หรือกลุ่มอื่นๆที่แตกต่างกัน และประพฤติตัวเป็นอิสระ พวกเขาบางคนอาจมีแนวโน้มที่จะก้าวร้าวหรือสงบมากกว่า ไม่ก็อยากรู้อยากเห็น หรือแยกออกมาอย่างสันโดษ หากหนึ่งในนั้นโบกมือทักทายเราในป่าที่มืดมิด บางแห่งนั้นก็จะมีกองไฟส่องสว่างให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน แต่ในทางเทคนิคแล้วอะไรก็เป็นไปได้ เนื่องจากเรายังไม่มีหลักฐานใดๆ ที่แสดงว่าอารยธรรมต่างดาวดำเนินอยู่จริง บางทีทุกแห่งอาจต้องการซ่อนตัวจริงๆ บางทีอาจมีภัยคุกคามแอบแฝงอยู่ที่นั่น ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในความมืด และบางทีมนุษยชาติก็อาจจะยังไม่ตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้ กรณีของทฤษฎีป่ามืด ข้อขัดแย้งของเฟอร์มีได้ถูกเสนอขึ้นเป็นครั้งแรกโดยนักฟิสิกส์ที่ชื่อแอนริโก เฟอร์มีในระหว่างการสนทนาช่วงรับประทานอาหารกลางวันเมื่อปี 1950 ซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างมาก แต่ใจความสำคัญของเรื่องนี้คือ ระบบสุริยะของเรามีอายุเพียง 4.6 พันล้านปี ในขณะที่จักรวาลมีอายุ 13.8 พันล้านปี นั่นเป็นเวลาเหลือเฟือสำหรับชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่จะพัฒนาไปสู่สังคมที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สังคมที่สามารถเคลื่อนตัวข้ามทะเลแห่งดวงดาว และสร้างหน้าด่านหรืออารยธรรมใหม่ๆบนโลกอื่นได้นับไม่ถ้วน แต่เรายังไม่พบสัญญาณใดๆของอารยธรรมเหล่านั้น แล้วทุกคนไปอยู่ที่ไหนกันหมด มีวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้หลายอย่างที่ทับซ้อนกันสำหรับข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่ แม็กเทียกล่าว อวกาศนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวจะมายังโลกได้หรือไม่ พวกเขาทั้งหมดอาจสูญสิ้นตัวเองก่อนที่จะกลายเป็นอารยธรรมดวงดาวหรือเปล่า เราเป็นเพียงสังคมที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพียงแห่งเดียวในทุกมุมของจักรวาลใช่ไหม หรือวิวัฒนาการของชีวิตนั้นหาได้ยากยิ่ง สิ่งที่ข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่บอกคุณก็คือ อารยธรรมนั้นหาได้ยาก แต่มันไม่ได้บอกคุณว่าทำไมถึงหาได้ยาก เอียน ครอฟอร์ด นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์และนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลอนดอนกล่าว หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาคือ ใช่ พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นั่น แต่ก็ซ่อนตัวอยู่ หากพวกเขาเปิดเผยตัวเองก็จะมีผู้มาทำลายพวกเขา ความคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวผู้ซึ่งเดินทางในอวกาศได้เหล่านี้ไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวเองนั้น ปรากฏอยู่ในเรื่องราวของนิยายวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษของหลิวเองก็ปรากฏขึ้นในปี 2008 พร้อมกับการตั้งชื่อสมมติฐานให้มีความน่าสนใจ เขาบรรยายว่าจักรวาลคือป่าอันมืดมิด ซึ่งอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวแต่ละแห่งก็เหมือนกับนักล่าติดอาวุธที่น่าเกรงขาม คอยเคลื่อนตัวออกไปอย่างไม่ลดละ และหากนักล่าผู้นั้นค้นพบชีวิตอื่น หรือนักล่าอีกคน จะเป็นเทวดาหรือปีศาจ ทารกที่บอบบางหรือคนแก่ที่เหนื่อยล้า นางฟ้าหรือครึ่งเทพ ก็มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือโจมตีก่อนและกำจัดพวกมัน สำหรับป่าแห่งนี้แล้ว นรกก็คือคนอื่น ความหวาดกลัวนั้นมีประโยชน์ในเชิงวิวัฒนาการ เราอาจสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน และแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นอันตราย แต่ความระมัดระวังของเราอาจช่วยชีวิตของเราได้เมื่อเสียงนั้นเกิดจากภัยคุกคามที่แท้จริง ปฏิเสธไม่ได้ว่าการก้าวร้าวนั้นมีคุณค่าในการเอาตัวรอด เซโซสตัก นักดาราศาสตร์อาวุโสจากสถาบันค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาต่างดาว หรือเซติกล่าว การกำจัดก่อนที่จะเกิดการแข่งขันล่วงหน้า อาจทำให้คุณนอนหลับได้อย่างสบายใจมากขึ้น พร้อมกับสามารถรับทรัพยากรเพิ่มเติมได้ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและในปัจจุบันต่างก็เต็มไปด้วยตัวอย่างอันเลวร้ายของเรื่องนี้ การต่อต้านทฤษฎีป่ามืด โชคดีที่ Dark Forest มีปัญหามากมายซ่อนอยู่ในนั้น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป็นเรื่องยากที่จะปกปิดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรม การที่การค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ทรงปัญญาจะกลายเป็นแนวทางปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ระดับดาวเคราะห์ สัญญาณวิทยุจากการสื่อสารข้ามสายพันธุ์ของโลกก็ได้เล็ดลอดเข้าสู่ความว่างเปล่าของอวกาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่อารยธรรมต่างดาวในบริเวณใกล้เคียงสามารถระบุได้อย่างรวดเร็ว หากพวกเขาต้องการหาพันธมิตรหรือเป้าหมายใหม่ แม้ว่าเราจะเริ่มเข้าใจภัยคุกคามจากสมมติฐานแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเงียบไปด้วยเช่นกัน เราไม่เคยคิดแม้แต่น้อยเลยที่จะปิดเรดาร์ทั้งหมด เพราะมันอาจเป็นอันตรายได้ โซสตาร์กกล่าว มันจะไม่เกิดขึ้น การปิดสัญญาณทั้งหมด แม้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ฉลาดหลักแหลมจะพยายามปกปิดตัวเอง แต่ก็ไม่อาจซับซ้อนพอที่จะทำได้ทั้งหมด สังคมมนุษย์ต่างดาวอาจพบวิธีที่จะขจัดเสียงรบกวนทั้งหมดออกไป แต่สังคมอื่นๆอาจจะเผลอปล่อยมันออกมาโดยไม่รู้ตัว วิธีที่มนุษย์ถ้ำซ่อนตัวค่อนข้างแตกต่างจากวิธีที่คลิงออนซ่อน โซสตาร์กกล่าว การเปรียบเทียบว่าเป็นป่าไม้ก็พังทลายลงเมื่อคุณพิจารณาถึงธรรมชาติที่แท้จริงของจักรวาล หรือแม้แต่การเปรียบเทียบกับกาแล็กซี่เองก็ตาม ป่าอาจจะดูใหญ่โตและไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ในความมืด แต่นั่นก็เปรียบเสมือนถั่วลิสงเมื่อเทียบกับอวกาศทั้งหมด อาจมีมนุษย์ต่างดาวที่ไม่เป็นมิตรอยู่ที่นั่น โซสตาร์กกล่าว แต่ว่าระยะทางระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะกว้างใหญ่จนไม่อาจหยั่งรู้ได้ มากเสียจนความคิดที่พวกเขาจะรู้สึกว่าจำเป็นต้องโจมตีกันก่อนนั้น ดูเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ แม้ว่าพวกเขาจะกลัวกัน แต่พื้นที่ระหว่างพวกเขาก็หมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องแย่งชิงทรัพยากร แต่ละพื้นที่ที่จะมีโลก มีดาวเคราะห์น้อย และแม้แต่ดาวฤกษ์ที่แทบนับไม่ถ้วน อีกหนึ่งความจริงที่น่าสนใจคือ โลกเป็นสังคมเทคโนโลยีที่อายุน้อย เสียงดัง และเปราะบาง ก็บอกเป็นนัยยะว่าถ้ามีอารยธรรมต่างดาวอยู่ข้างนอกนั่น สังคมเหล่านั้นก็ไม่สามารถก้าวร้าวโดยสัญชาตญาณได้ทั้งหมด หากมีอารยธรรมมากมาย และอารยธรรมบางส่วนสามารถทำลายเราได้ เราก็จะต้องอธิบายว่ามันไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร คาริมเจบาริ นักวิจัยจากสถาบันเพื่อการศึกษาอนาคตในสวีเดนกล่าว อาจจะมีจักรวรรดิกาแล็กติกที่คอยหยุดยั้งการต่อสู้ หรืออาจเป็นเรื่องยากมากที่จะโจมตีกันในระยะไกลระหว่างดวงดาว หรือตามที่เจบาริแนะนำในรายงานล่าสุดเกี่ยวกับเอเลี่ยนที่ทรงปัญญา พวกเขาได้ข้อสรุปเชิงตรรกะแบบเดียวกัน นั่นคือพวกเขายังคงมีอยู่ เพราะสังคมมนุษย์ต่างดาวขั้นสูงอื่นๆ เลือกที่จะโจมตีพวกเขา บางทีอาจจะหวังว่าจะมีการสนทนาการเพื่อหาประโยชน์ร่วมกันแทน เราไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีพวกเขาล่วงหน้า เจบาริกล่าว ถ้าพวกเขาฉลาด บางทีพวกเขาอาจจะคิดแบบเดียวกับเรา การที่อารยธรรมต่างดาวทั้งหมดจะมีสัญชาตญาณของมนุษย์ในการสันนิษฐานถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกี่ยวกับตัวตนอื่นที่ยังไม่รู้จักก็ถือเป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจเช่นกันสำหรับผมทฤษฎีป่ามืดเป็นหนึ่งในคำอธิบายที่น่าสนใจน้อยกว่าแนวคิดอื่นๆในมุมมองข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่เพราะมันขึ้นอยู่กับสมมติฐานบางประการที่มนุษยวิทยาว่าไว้ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมแม็กเทียกล่าว ความกลัวเป็นสิ่งที่ทรงพลังแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เช่นกัน สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าสมมติฐานของทฤษฎีป่ามืดไม่มีอยู่จริงปัญหาก็คือแนวคิดนี้จำเป็นต้องมีความกลัวเพื่ออุดช่องโหว่ในทฤษฎีสถานการณ์ที่เลวร้ายคือการคิดว่าคนที่ซ่อนตัวอยู่นั้นถูกต้องครอฟอร์ดกล่าวสมมติฐานว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่อารยธรรมที่มีเทคโนโลยีตัดสินใจว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการค้นพบดาวเคราะห์ที่มีชีวิตหรือมีเทคโนโลยีพวกเขาก็จะทำลายมันกล่าวอีกนัยยะหนึ่งถ้าการกำจัดมีขึ้นเพื่อมุ่งหาประโยชน์จากการทำลายล้างนั้นเป็นเป้าหมายหลักทฤษฎีป่ามืดก็จะดูมีความเป็นไปได้มากกว่าความกลัวถ้ามีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่ใช่แล้วมันจะสามารถอธิบายข้อขัดแย้งของเฟอร์มี่ได้ครอฟอร์ดกล่าวแน่นอนว่าในมุมจักรวาลของเราอาจจะเงียบสงบเพราะชีวิตที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งบางทีที่นี้ณตอนนี้อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะมีอารยธรรมต่างดาวที่นิสัยไม่ดีชอบทำลายล้างทั้งตัวเองและผู้อื่นเมื่อพวกเขาค้นพบบางสิ่งที่คล้ายกับอาวุธปรมาณู หรือบางทีเราไม่เห็นพวกเขาเพราะพวกเขาไม่อยู่ที่นั่นครอฟอร์ดกล่าวเพราะสิ่งมีชีวิตชื่นชอบการเข่นฆ่าได้เดินทางจากดาวดวงหนึ่งไปอีกดาวดวงหนึ่งเพื่อดับสัญญาณแห่งชีวิตนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆและนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้สืบค้นและเรียบเรียงโดยวิทัศน์บรมพิชัยชาติกุลขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ